สบายดีสบายดีมือทุกทุกคน มือนี้ก็มาพบกับช่องของดรีมด้าสาวน้อยล้องชานอีกแล้ว มือนี้น้องดีมกับน้องด้าก็จะพาทุกคนมา
อะไรนะ
ผสม
เดี๋ยวเห็นเห็นเกลือไหม
ผสมยา
<laughs> มาผสมเกลือ
อันนี้ก็คือเกลือนะทุกคน
ไปเอาเดี๋ยวไปตั้งไหมเอาคาตั้งกล้องเอาไป ไปดี นี่อัน ไอเอิญไปได้สูตรไหม้มาทุกคน อัน เนื่องจากว่าเห็บอัน เห็บกินงัวหลายหลายงัวงัวน้องด้าเนาะงัวน้องดีมน้องด้ามีเห็บหลาย
แมน
อันละอัน คากับคาบ่หมดเอามีดขูดออกก็มีอีก
แมนทุกคน
มีหลายก็ได้ยินอัน มีตู้ข้างบ้านเนาะตู้ข้างบ้านตู้เน็ตนะเพิ่นว่า เอาอันยาฆ่ามดว่าซั่นเนาะ ยาฆ่ามดนี่แหละ
นี่ก็เกลือ
เอายาฆ่ามดกับเกลือ มาผสมกันโดยว่ายาฆ่ามดหันอัน สองหนึ่งต่อเกลือทงหนึ่งแต่ว่างัวน้องด้า งัวไม่เวิร์ดนี่มีน้อยตู่ก็เลยสิใส่ครึ่งทง ใส่ครึ่งทงแล้วก็อันนี้ก็ครึ่งซองยาครึ่งซองอันนี้ครึ่งทง
แล้วอันนี้ดิ อ่ะแม่แม่คือบัวใส่มดถงแล้วบ้านนั้นเอาไว้
เอาเอาไว้บ่ได้ต้องเอาใส่แล้วไปกิน
เบิ่ง ลองให้เบิ่ง
ไว้โดนแล้วมันสิเฮ้ยแต่มันก็ละเฮ้ยอาย
มันไม่อายอีก
ถ้ามาเริ่มเลยเนาะ มันจะยกลายแดนบางๆครึ่งนึงนี่เสียวะ
มีแต่ข้างหน้ามัน
เอาประมาณเอาเนาะ เอาครึ่งทุ่งทุ่งซ่องทุ่งซ่องพันนั่นด้วยทุ่งอันครึ่งกิโลทุกคนโมเมนทุ่งโลเลยทุ่งครึ่งกิโล
แม่ แม่มีแต่ข้างหน้ามันเป็นข้าง
มาแบ่งครึ่งแล้วโดยที่เราใช้โถน้ำตัวนี้ไม่เราบริไซแล้วโถน้ำโถน้ำที่บริไซแล้วเด้อนี่เด้อว่าน่าเอาใส่โถน้ำกินนะ เออบ่เคยเอาให้กินจากเทื่อ ที่ทดลองมึงให้กินแล้วงัวสิบ่ตายบ่เนาะ เพิ่นว่าเอาให้กินละ เฮ็ดตายเมิดว่าซั่นล้นหมดแล้วก็งัวก็ตุยว่าซั่นเด้เพิ่นว่านะ เอาสิฮู้ซ้ำเครื่องซ้ำเด้ ประมาณเอาวะ
ทุกคนเด้อ อืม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 
ที่สีเครื่องเลยเนาะเครื่องอะไร
อือหือ
ก่อนนิดนึง มันเอาอย่างมาคนไม่เคยจะมีตัดขนหน้าสิเบื่อ เอาอันไม้กีบมาคนทำไมมาคน
อืมอืม
ไปเอาไม้งามดิดิไม่เป็นเปี้ยงเลยมาคน คนที่เข้ากันแล้วก็ไปให้งัวกินลองเบิ่ง ก็ตายทั้งงัวทั้งเห็บว่า
อืม
อืมมันก็บีกินเนาะ งัวสิกินบ่ล่ะ ผสมผสมมันเข้ากันแล้วเราไปให้ลองให้งัวกิน
ขอ
เดี๋ยวเราชิมดูดิอันนี้ไปเสื่องไว้ละเสื่องไว้เราเขาอย่าน้องเห็น
นึกว่าขนมอีกสัก
เออเสื่องไว้ถึงเราเข้าถึงทุ่ง
คุยกันทุกคำก็ไม่ได้ใจเลย คุยกันไม่ได้
ลองเบิ่งเนาะทดของเนาะทดลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่ ก็มีกินอยู่ได้นี่
แม่ทั้งหัวทางนี้เฮ็บตายไม่ชนะเออ
อืมตัวนั้นว่า ตัวนั้นว่าเอาเพเพิ่นเพิ่นเอาไปให้กินหันเห็บกระต่ายงัวกระตุยซะได้เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้เกียงปลูไปลอยอยู่เพิ่นว่า น้องเขาก็สิลองไปให้กินลองเบิ่ง ว่าสิตายบ่สิหยัง
แม่นี่ไว้นี่เหรอ
อืม อืมอืมอืมไม่ไว้แต่ก็ไว้ไว้ที่ปลอดภัย เอาให้ห่างไกลมือเด็ก
แม่เห็นลูกวันนี้
เห็นอยู่ เสียบไว้ให้แล้วมา ไป มาไปให้งัวกิน
คุยกันทุกคำก็ไม่ได้
ไหนลงมา ไป ไปให้งัว อยากออกสักแม่สิแม่สิพาไป
เอา เออไป Let's go
ลองก็ได้เหมือนกันลองเจ้า ทดลองให้งัวกินลองเบิ่ง เพราะว่างัว งัว ถ้าแม่อยู่ถ้าแม่เด้อ
เลยสวัสดีทุกคน
ไปเอาอันนั้นให้งัวกินเบิ่งก่อนยาให้งัวกัน งัวแห้งน้อยตู่ ในที่ซอยงัวแล้วก็ซอย
เด้อ
เห็นไหมวะ อะไรซอยงัวได้ก็ซอยสิเด้อว่ามุดกินได้แล้วอีสดอ่ะ
แม่ทุกคน ว้าย
อายา
ห่าง ห่างไปของน้องดิวน้องเดอก็สิประมาณนี้
อายาอายาอายา อายา
คุยกันทุกคำไม่ได้ไปเลย คุยกันไม่ได้
โอ้บ่ได้ เอาแปนมามีแปนมีอยู่หรอ แบบแบบพัก รีบลง
โอ้ย ทุกรถ
เอาห่อเราไปเอาแป้นมาห่องโหยสิใส่ให้มัน
นี่ตะกอน
ว่าจับให้มันกินเลยว่ะ
ตามใจ มึงจะลุก
อ่าเกลือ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  ไอ้ตัวเวิร์กดิ
ฮะ
เวิร์กดิ แพงคำแพงคำแพงเกลือเกลือ เวอร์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 
แซ่บบ่ มือสีหน้าหันคือสิแซ่บอยู่
โอ้เวอร์มาเลย
เฮ้ย เจ้าเอ้ย แม่เอ้ยมา
โอ้คือว่าแล่นน่ากลัวจังเลย โอ้ย เอาไปประตูที่บอก เยอะนะมาประตูที่ละ
โดย
เอาเบอร์
อุ้ย ว้ายเด็กๆไข่บ่มีเกลือเด้อ
โอ้ยมันจะไม่ที่กำแพงด้านในห่อน่ากลัว
อ่ะรับมาก่อน
ไอ้นี้เราก็กินเก่งแท้ ว้ายเวอร์นี่นะ
แซ่บที่บอก
โอ้เวอร์นี่เห็บไล่กันมู
แม่นทุกคน
ตัวดำนี่เห็บไล่ขนาดเลย ก็ให้เห็บตาย
ชีดำๆ
เอาไป
ให้ว่าเด็กแกอยากให้ฉันจับแกเหรอ
เอากาแฟ
คอฟฟี่
นี่มันนางคูนนี่กาแฟ ตัวอื่นก็เห็บไล่เฮงเนาะก็เอาเวอร์นี่ไล่กันมูกับนางคูนนี่ก็มีไล่ อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคน
คำแพงคำแพงอยากให้คำแพงนะกินนะ คำแพงเอาคำแพงเอามาเก
<coughs> ทุกคน หัวน้องดักก็มีสำเนียงสองสี่ห้าห้าตัว
คำแพงพี่ไป
คำแพ้คำงอนมานี่
เอาเราโยนโยนให้มันกินมันจะกิน เอาคุณคุณคุณอ่ะ
บ่เห็น
คุณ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 โอ้ย
รสชาติ
ตัวน้อยนะที่เดี๋ยวจะได้กิน ว่าจะโยนให้นางคูณเออนางแดงพาลูกกินนางคูณก็จะกิน
แย่จนน้อย
นี่แหละเท่านี้แหละงัวเดี๋ยวนี้งัวเวิร์นยังเหลือห้าตัวทุกคน
แมนหาตัว แพะผลิต ตัวนี้
คูณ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 
หมูตัวนี้แหละเห็บหลายก็หมูทุกคน แม่แม่เอามือใส่อันงัวเสียดับคลิปหนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเค ได้ นี่คนหัว
โอ้จุบมือเลย
จุบมือ
ผมหมดเลย
แขนลงได้ถึกเกลือหัวกิน
โอ้กาแฟกะยะ
คาเฟ่ กาแฟหน่อยเออ
อ้าว โอ้ยพี่ดิดน้อง
สวย
มาพี่พี่พี่
บ้าตัวนั้นคือเฮียนใช่ไหม เนี่ย
บงกินไปจัก
ช่องตัวนี้
มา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 เบอร์เบอร์มา คุณคุณ อยากให้ตัวคำแพงนะกินนะ แต่มันบ่มากินเลยคำแพง
นางกินเก่งกว่าหมู อย่าว่าให้ข่อยข่อยมักนะ ช่วยบ่ได้ เก่งว่ะ ช่วยบ่ได้ค่อยมักแฮง
อ่าสุกุลน้อง
จิกเลย ใครอยากกินก็มีแต่สุก
โอ้พาวเวอร์นี่นะ พาวเวอร์นี่แห่งเฮ็บไล่กันมูเต็มตะลุดปูดเลย
ทุกคนเก็บ
เต็มโตเลย
เต็มตัวเลยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเห็บน้อยนะแม่เนาะ
อืมเห็บน้อยแล้วมันจะง่ายแล้วปะนะเนาะมันกินมันก็จะง่าย
เห็บใหญ่บ่มี เออลูกบ่สู้เห็นเห็บใหญ่ลูกเห็นแต่เห็บน้อย
เอาเพื่อเอากินใส่ เพื่อได้กินใส่ เห็บไล่กินใส่ไล่ๆ
ฮะ
เพื่อให้เห็บมันจะตาย
แม่
ยังมีแมงมัน
ฉันมีน้ำว่า
ยากะเฮียนหมดแล้วทุกคนเออ
งัว ป้าทุกคนตัวเวอร์วันกมูนี่ เห็บลาย
เออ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 ตัวอะไร
ไหม เห็บลายไหม
มันจะเห็บดีดมาใส่แล้ววะ เห็บเต็มเลย
แม่ทุกคนในยากบงเฮากิน
มาไปตัวคำเพงฮะอยากให้คำเพงฮะมากินลองไหม ว้าย
ข้าเราตกใจหน้าเองเลย กินไม่รู้จะอิ่ม ฉันรู้ว่าฉันจะหยิกท้องแกอ้วนอ้วนอ้วนจังเลย ทำไมเธออ้วนอย่างนี้ เอาลูกใส่งอแบบนี้นะ
มีน้ำล้างมือบัดนี้
ฉันมีละ
ในเมื่อน้ำล้างมือด้วนขึ้น
ยัง บอกดิบอก บอกดอกเลยจะเอามาสิดาอยู่
นี่นะ
เอา
พูด พืชเอาหมดเลยเลย
เนาะ
มันที่ชอบอันเดียวกัน ได้มันไม่ได้เสียบไฟเนาะ
โดย นี่ มือก็เป็นน้ำเอา มาที่ดาบ เมื่อชอบยังหัน
งานหัน
อ้ายล่ม ล่มล่มล่มทุกคนเดี๋ยวน้องเดือจะ
ไปดาไปดามึงนะ แสบมือละออกฮ้อนมือละมือละ
อย่าเฝ้า
มักสิดาอีแม่ลงว่าแม่นน้อยหนา
ฮะ
ว่าอีแม่บ่ฮู้ตอนนั้นนะสิดาเนี่ยมันเป็นน้อยหนาบัดอันละ เอฟ ซี ว่า แม่นมักมักฝรั่ง
ฮะมักฝรั่ง
มักฝรั่ง มักน้อยหนาให้มันมักเคียบว่าซั่น
จะบอก
แม่ละบ่ฮู้แม่ละว่าแม่นมักอันสิดานี่แม่นน้อยหนา
อืม กูเดี๋ยวบอกแม่
เอฟซี
ชื่อแม่
เอฟ ซี เพิ่นว่า มักฝรั่ง
ไอ้ยาหมักฝรั่ง
เออ มักฝรั่ง
ทุกคนน้องด้าหาจะได้เงินนะชื่อว่าหมักฝรั่ง อันนี้ก็คือหมักฝรั่งนะคะ เมื่อแม่แป๊บนึงนะ
ไปไป ไปหมุนไป
เอาแม่ไปก่อน
นะ
เราเลยเมื่อ
น่าจะมาให้กินอีก เอาคนกระเดามากินกับคน
ไม่ใช่แต่เป็น
โอ้ย
แม่ยัง
ไปละ
แล้ว
เอาเสียเมื่อได้เนี่ยเลยนี่ลัดทางอยู่วันนี้
<laughs> ทุกคนเอ้ยสูตรนี้แม่ก็เฮ็ดทำอิฐแล้วแม่เนาะ
อืม
จะไม่สิได้ผล
ทดลองเบิ่งว่าสิได้พ่นบ่มีแต่สังเกตเบิ่งเวอร์หั้นแหละมาเบิ่งมื้อหน้าคันเฮ็บบ่มีก็แปลว่าได้พ่น
แม่น ถ้าเห็นนอนอยู่ก็ถือว่าบ่ได้ผล
พอละพอละพอละ ไปไปได้เห็บใหญ่ๆเนี่ยเบิ่งไม่จะเอาเห็บออกมา
อืม
เบิ่งเห็บ
ส่วน
ออกมาแล้วเอาตู้เด้อ แดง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 อยู่ดีๆเว้ยอยู่ดีๆ นี่อู้หล่น
อ่าลูกปุกาออกยามันดี
เอาแม่สิยับออกให้
และมา
เอาตู้เด้อมาเด้อ
เอ้ย
เอามามาพี่พี่พี่ แดงแดงเว้ยมาพี่ ด้าออกมาบ่ได้รับได้ได้จะเอาตู้ไว้ที่พ้นเข้าไปหั่นน่ะโอ้ยไม่ได้นะ
อ้าว เฮ้ย
เอาตู้ไว้ พ้นเข้าไปเอาถึงฟาง
เอาทางนี้ก็ได้ อ้าวบัดนี้นำมาอีกบัดนี้ ทุกคน น้องด้าบ่อยู่แล้วจ้า มา ติดอีแม่ละ
เตตามมาละโอเคตามมาแล้วทุกคน เตตามมา อย่า หยุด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  เฮ้ยกาแฟเลย
หักแม่เวิร์นหลาย
ตอนเป็นอย่างที่เกินซื้อกาแฟตอนยังน้อยบ่ได้เป็นสีนี้นี่นะเป็นสีต้นๆคือสีกาแฟ มันเดี๋ยวนี้ง่ายมาแล้วเริ่มมีสีดำ เปลี่ยนคน
แม่เวิร์นก็เลยต้องกาแฟ
เวอร์เวอร์เวอร์ไม่ใช่น้อง
นี่แม่ กาแฟ นี่เย็นเด้อเฮ็ดอยู่หั่น
เฮ็บอ่ะ ไปพอละกาแฟพอละพอละ โอเคทุกคน เยอะเมื่อก็นำไปเนาะ
แม่
ทดสอบเบิ่งก่อนว่าสิได้พ่นหรือบ่คันได้พ่นเขาก็ ดนๆก็ให้กินเทื่อนึงเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
คือตูเน็ตนี่เพิ่นให้กินซองเทื่อสามเทื่อละละงัวเพิ่นให้ว่าตุ้ยดีว่าซั่นเฮ็บกับบ่มีว่าซั่น ถ้าเบิ่งทาเวิร์นี่แหละเฮ็บลายเทลายท้ายบ่ไหมยิงซุ่มบ่ไหม
งู
ซุ่มมึงข้างข้างล่างหั่น
นี่ทุกคน มึงเห็บ
เฮ็บน้อยๆมากะลาย
มึง
เอ้ยไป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 กินยาพุ่น
มึงทุกคนเห็บลงนะชิคเบอร์
เดี๋ยวมันพัดไปนะ
เฮ้ยเธออยากกินโทรศัพท์เหรอ ไม่มีวันที่ฉันจะให้ นี่ทุกคน แล้วก็นี่ทุกคน
ล้างเอาเข้าลูก
โอเคค่ะทุกคน น้องด้ากับแม่เวิร์นก็ได้มาทดสอบเบิ่งว่า <laughs> เฮ็ดสูตร งัวแบบ
เฮ็ดสูตรอันจำกำจัดเห็บ
เนี่ย สูตรจำกำจัดเห็ด
กำจัดเห็บเห็บบนเห็ดเห็บเออฟินเบิ่งกองพี่โต
เห็ด
ว่าสิได้พ้นเลยบ่
เฮ็ดสูตรกำ สีได้ผลหรือบ่เนาะทุกคนเนาะก็เฮ็ดครั้งแรกในชีวิตเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้ยินเพิ่นเว้า
แม่น
ว่าอันเอาเกลือกับยาฆ่ามดว่าซั่น
แม่
แม่แม่เวิร์นแห่งยานอันหัวตายได้ก็พอปานนั้นจะบ่ตายบ่หยังวะ
เนาะ
เพิ่นว่าบ่ตายว่าซั่นเพิ่นว่าโดยการปรุงสูตรก็คือเกลือ ทงครึ่งกิโลเนาะ หนึ่งทงต่อยาฆ่ามดหนึ่งซองเนาะ
แม่น
ทดสอบเบิ่ง
แม่เวิร์นก็เลย งัวน้องดิมมังดาก็มีน้อยแน่แล้วแม่เวิร์นก็เลยเอาเกลือเครื่องถงเอายาฆ่ามดเครื่องถงเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
ไป
โอเคค่ะทุกคนจบคลิปนี้น้องดิมกับน้องดากะ ขอขอบคุณ เอ๊ะ <laughs> นี่ทุกคน เจ้าคลิปนี้ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนสนับสนุนน้องดีมน้องด้ากะช่วยเบิ่งโฆษณาให้น้องดีมน้องด้าแต่ต้นจนจบให้ด้วยนะคะ ทุกคนเจ้าคลิปนี้น้องดีมกับน้องด้ากะสิขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบเจ้าคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
สบายดีเด้อสบายดีทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย